สวัสดีค่ะ พี่น้องบัดสุโขสุคนมื้อนี้ยายเรสิพามาย่างปลา นี่ฝนตกค่ะฝนตกลิ้นก็ย่างปลา ปลานิ่นน้อย เป็นปลานิ่นแต่ว่าเขาเอาตัดหัวตัดก้างตัดหยังออกเบิด
เอาเปลือกมันออกพี่น้องแล้วก็ยัดเข้าไปแล้วก็เอาในมันออกไปตะปู
อืม งามงามพี่น้องเบิ่งเนี่ย
เปื่อยหนองมัน แต่ว่ามันถูกหยองมันเปื่อยหนองหลาย
พี่น้องยายก็กลับขึ้นมาเป็นนานี่ ข้างหน้ามันงามงาม ของน้องสาวเพิ่นแล้วแหละนี่เหลือของยายตินี่ ซื้อน้ำกันเมื่อเช้านี่ เพิ่นย่างแล้วก่อน บ่ได้ถ่ายเบิ่งของเพิ่น ย่างไว้นี่จนมันเหลืองพุ่นแหละเหลืองแอมแต้มพุ่นแหละ ยายจังสิเอา ธรรมดาถ้ามีแดดก็ตากแดด ย่างแล้วก็ตากแดดหรือว่าตากแดดก่อนจังมาย่างแห้งงาม นี่มันบ่มีแดดที่ของฝนตกลิ้น เขาเจ้าสิตัดหัวตัดหางเอาก้างออกอย่างดีได้พี่น้อง โอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี มากินเด้ ทอดกรอบๆแล้วก็ตำบักถั่ว ปลาแดกนัวๆ นี่นี่ของน้องสาวเด้อสิถ่ายเบิ่งนี่เพิ่นแล้วนี่ นี่นี่โอ้ยงามคักเบิ่งพี่น้องเบิ่งเนี่ย เหลืองแอมแต้มอยู่ นี่ตัวนี้แล้วแล้วนี่ ของเพิ่นที่นี่เพิ่นเฮ็ดก่อน อันย่างมีอันเดียวก็เลยแบ่งกันเฮ็ดของเพิ่นแล้วก็ยายเฮ็ดต่อ เดี๋ยวของยายอันเหลืองแอมแต้มซะก่อนยายสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ นี่ดินี่ปลาที่ยายย่าง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องอืม งามงาม
พี่น้องคือบ่เห็นมาทายนะพี่น้อง
อืม ยายเขาก็เอาออกจากไฟอยู่นี่
เด้เด้มาละ